สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชม ต้นซ่อมของทุเรียนเสียบข้างครับ ก็มีคนสงสัยเนาะว่าต้นซ่อมของทุเรียนเสียบข้างเป็นยังไง ฝีมือของแต่ละคนครับในการเสียบข้างจะไม่เหมือนกันครับ จะไม่เท่ากัน ซึ่งขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะอากาศ หรือว่าฝีมือของแต่ละคนในการเสียบข้าง ครับทุเรียนเสียบข้างชุดนี้ก็อายุ 7 เดือน 17 วันครับ 7 เดือนกับ 17 วันเนาะ เสร็จแล้วก็มันจะมีต้นที่เราทำการเสียบซ่อมครับ เนื่องจากมันไม่ติด ผมก็ทำการเลี้ยงกิ่งข้างขึ้นมาเป็นกิ่งที่จะทำการเสียบข้างแทน ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำไว้ ให้เพื่อนๆได้ชมแล้ว ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 1 เดือนครับ 1 เดือนในการเสียบซ่อมเนาะเราก็เลี้ยงกิ่งข้างไว้ เดี๋ยวอนาคตตรงนี้ผมก็จะตัดทิ้งครับ ตัดทิ้งเนาะแล้วก็เลี้ยงกิ่งนี้ขึ้นไปเป็นกิ่งประธานแทนครับ ตอนนี้ก็ 1 เดือนเนาะ ในการเสียบซ่อม เช่นกันครับ เรามาดูต้นเสียบซ่อมกันอีกหนึ่งต้นครับ ต้นนี้เสียบซ่อมไปประมาณ 2 เดือน 2 เดือนก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งความสูงของมันอยู่ราวๆสัก 60 เซนครับ จากกิ่งพันธุ์ที่เราเสียบเข้าไปเนาะเป็นกิ่งพันธุ์หมอนทองครับชุดนี้ แล้วก็เช่นเคยเหมือนกัน คือเราเลี้ยงกิ่งข้างไว้ อีกกิ่งพี่เลี้ยงที่เราตัดทิ้งคือกิ่งนี้ครับ ต่อไปอนาคตมันจะขึ้นเป็นลำต้นเดียวกันครับ เป็นลำต้นเดียวกันเนาะ แล้วความสูงของมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะทำการตัดกิ่งพี่เลี้ยงในส่วนของ ต้นตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ ถามว่ามันจะโตทันกันไหม จากประสบการณ์และ ที่ได้ดูสวนของอาจารย์นะครับ ในการเสียบข้าง กิ่งพันธุ์ที่เสียบข้างห่างกันประมาณ 1 ปี มันจะโตทันกันครับ กิ่งนี้เป็นกิ่งเสียบข้างเช่นกันครับ ซึ่งเป็นกิ่งพี่เลี้ยงเนาะที่ผมทำการ เอามาเสียบข้างใหม่ เป็นการเสียบซ่อมครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดกิ่งนี้ออก แล้วก็เลี้ยงกิ่งนี้ไว้กิ่งเดียว เนื่องจากใบในการหาอาหารของมันเยอะพอสมควรครับ กิ่งนี้มันจะเหลือแค่ตาเดียวครับ ตาเดียวเนาะเนื่องจากข้างบนนี้ปกติผมจะทำการ เสียบข้าง3ตาครับ แล้วก็เราจะคัดให้เหลือตาเดียว ตอนนี้เราไม่ต้องคัดแล้วเนาะก็เหลือตาเดียวเลยครับ โอเคครับ ก็เป็นการเสียบซ่อมเนาะ ในการเสียบข้างทุเรียน ขอบคุณในการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ